ตำนานผีตายทั้งกลมเป็นความเชื่อพื้นบ้านที่ถือว่าเฮี้ยนและอาฆาตที่สุดในบรรดาผีไทย เนื่องจากเป็นการตายโหง ในขณะที่ผู้หญิงมีความผูกพันกับชีวิตใหม่ที่กำลังจะเกิด ที่มาของความเฮี้ยน ตายในภาวะที่ยังไม่สงบ เชื่อกันว่าผู้หญิงที่เสียชีวิตขณะตั้งครรภ์หรือคลอดลูกนั้น ดวงจิตยังคงมีความทุกข์ทรมานแสนรักลูก และยังไม่รู้ตัวว่าตาย ทำให้วิญญาณติดอยู่กับร่างและสถานที่เกิดเหตุ มีแรงแค้นและพลังงานลี้ลับที่รุนแรง ผูกอาฆาตพยาบาท ความเฮี้ยนจะยิ่งเพิ่มขึ้น หากการตายนั้นมีสาเหตุมาจากความโกรธแค้น อาฆาต หรือมีผู้ใดมาเบียดเบียนก่อนตาย เช่นกรณีของแม่นาคพระโขนง พิธีกรรมโบราณ การปลดปล่อยวิญญาณ ในอดีตตามความเชื่อของไทยและวัฒนธรรมบางพื้นที่ เช่น อีสาน การจัดการกับศพผีตายทั้งกลมมีความละเอียดอ่อน และต้องทำพิธีพิเศษเพื่อลดความเฮี้ยน 1. การผ่าจ้านหรือตัดสายแม่สายลูก สัปเหร่อผู้มีวิชาอาคมจะทำพิธีผ่าท้องศพที่เรียกว่าตายทั้งกลม เพื่อแยกร่างทารกออกจากร่างแม่ก่อนการเผา โดยจะนำร่างทารกไปฝัง แต่จะนำร่างแม่ไปเผาตามปกติ 2. วัตถุมงคล มีความเชื่อว่าชิ้นส่วนจากศพผีตายทั้งกลม เช่น น้ำมันพราย ได้จากการลนไฟที่ปลายคางศพ หรือศพทารกในครรภ์ นำไปทำเป็นกุมารทอง เป็นของอาถรรพ์ที่มีอานุภาพมากในการให้โชคลาภ หรือทำให้คนหลงรัก ทำให้บางคนยอมเสี่ยงชีวิตล่วงเกินศพ 3. การสยบวิญญาณ ในบางตำนาน การสยบผีตายทั้งกลมที่เฮี้ยนมากๆ ต้องใช้พระเกจิอาจารย์ หรือผู้มีวิชาอาคมสูง เช่น สมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี ที่ปราบแม่นาคพระโขนง เพื่อสะกดวิญญาณลงสู่โอ่ง หรือนำกระดูกไปทำพิธีเพื่อปลดปล่อย ตัวอย่างตำนานที่โด่งดังที่สุด แม่นาคพระโขนง ถือเป็นผีตายทั้งกลมที่โด่งดังที่สุด และเป็นสัญลักษณ์ของผีตายทั้งกลมในวัฒนธรรมไทย ซึ่งเรื่องราวของนางนาคสะท้อนความรักที่มั่นคง ความโกรธแค้น และความเฮี้ยนจากการตายโหง